วิศวะรีวิวคลิปนี้เราจะมาลองใช้รีวิวเจ้าเครื่องเจียร์จิ๋วราคาไม่เกิน สองร้อย บาท เป็นอย่างไรไปดู เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องกันก่อนเลยว่าเจ้าเครื่องเจียร์ราคาไม่เกิน สองร้อย บาทมีอะไรให้บ้างนะครับ นี่คือกล่องนะฮะก็ไม่มีอะไร ของจากจีนนะครับ แกะมาก็จะเจอกับนี่ครับตัวปลั๊กไฟนะครับผม เพราะว่าเจ้าตัวเครื่องเจียร์นี้ ต้องเสียบไฟนะครับ นี่ก็เจ้าตัวเครื่องนะครับผม นี่ฮะตัวเครื่องนะครับ นี่ นะครับ ต่อไปก็นี่ครับ อุปกรณ์ก็แถมครบครันมากมายครับ กับหัวขัดต่างๆ ประมาณทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ นี่มีหัวขัด หัวตัดนะครับ สว่านเล็กจิ๋วก็มีครับผม อ่าแล้วก็สุดท้ายครับ ตัวพวกใบรับประกงรับประกันแล้วก็คู่มือนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปลองใช้งานเบื้องต้นกันดูนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมก็จะมาลองใช้กันดูนะครับ ก็ ของที่แถมมาเขาก็จะมีหัวต่างๆมากมายครับ หัวขัด หัวตัด หัวกระดาษทราย เยอะแยะไปหมด หัวเจาะก็มีนะครับผม นี่ก็มีให้เปลี่ยนนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะมาสาธิตโดยการใช้หัวตัดแล้วก็ หัวขัดกันดูนะครับผมนะ เดี๋ยวก็มาดูวิธีการใส่กันเลยนะครับ กดตรงนี้ล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หมุนออกนะครับ นี่เลย หมุนออกไปนะครับ ติดตั้งง่ายครับ ไม่ยากไม่ยาก นี่ นี่ครับ พอแน่นแล้วก็จะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับ การใช้งานก็ต่อปลั๊กไฟนะครับ เข้าไปนะฮะ แล้วก็ ทำการ นี่ฮะสวิตช์ครับผม สวิตช์จะมีปรับความเร็วรอบนะครับ แล้วก็เลือกไปแก๊กหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ก็หมุนแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับความเร็วได้นะครับ ยิ่งสุดยิ่งหมุนเร็วนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองใช้ตัวเจ้าหัวตัดไปเรื่อยกันดูนะครับ มาดูว่ามันตัดงานไม้เบาๆได้ไหมครับ นี่ก็เปิดเครื่องเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็เร่งรอบ อย่างที่บอกครับผม เร่งรอบได้ ดูกันครับ
มันจะตัดกันหนักๆไม่เข้าอ่ะ
นี่ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับผม เหมาะกับงานตัดบางๆเล็กน้อยนะฮะ นี่ครับ ไปนะครับ ก็จะมาลองใช้ตัวหัวกระดาษทรายดูนะครับ โอ้โห นี่ครับผม
ลดสีออก
นี่ครับผมหัวกระดาษทรายถือว่าใช้งานได้นะครับ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็จะมาลองตัวหัวเจาะกันดูนะครับนี่เลย มาดูกัน อ่ะนี่ครับก็จะเห็นเลยว่าถ้าเจองานที่ว่าหนักๆครับผมตัวนี้ก็จะมีระบบ safety ให้นะฮะแต่โดยรวมก็ถือว่าเจาะได้ครับแต่จะต้องแบบเจาะแล้วพักนิดนึงนะครับผมนะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังสรุปเลยว่าเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรนะฮะก็บอกกันเลยว่าใช้งานได้ดีคุ้มค่าราคาไม่เกินสองร้อยบาทนะครับใครที่กำลังมองหา ตัวเครื่องเจียร์จิ๋วๆราคาไม่เกินสองร้อยแล้วใช้งานแบบงานเล็กงานน้อยงาน DIY ตัวนี้ผมแนะนำเลยว่าใช้งานได้ดีนะครับผมไม่ว่าจะเจีย จะขัดจะตัดจะเจาะ ย้ำว่าเป็นงานเล็กๆนะฮะอันนี้คือรับจบได้เลยนะครับแต่ก็มีข้อ สังเกตนะครับคืออาจจะไม่สะดวกเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบเสียบสายนะครับผมอาจจะไม่สะดวกกับคนที่แบบว่าชอบแบบถือไปถือมานะฮะเพราะตอนนี้ก็ยังต้องการตัวไฟเลี้ยงนะครับผมและสองคือ จะเห็นได้ว่างานหนักงานเจาะเนี่ยที่เป็นหนักๆเนี่ยอาจจะไม่ work นะครับเพราะมันตัวแค่นี้นะครับผมแต่ก็มีข้อดีที่แอบแฝงแหละนะครับคือพอเราใช้ไปเกิด overload เนี่ยไอ้ตัวนี้คือมันจะการทำงานกันระบบพังเลยนะฮะถือว่าก็ดีงามกับราคาไม่เกินสองร้อยบาทนะครับผม หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ และเช่นเคยขอฝากสโลแกนของเราไว้ด้วยครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรสวัสดีครับ